ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกันด้วยนะจ๊ะ ตอนนี้อายุครรภ์เมย์ก็เข้าสู่สัปดาห์ที่ สามสิบห้า แล้วค่ะ หรือถ้าจะให้เข้าใจง่ายๆก็คือจะเก้าเดือนแล้วค่ะ ซึ่งนั่นก็แปลว่าถึงเวลาแล้วค่ะ ที่เราจะต้องจัดกระเป๋าเตรียมตัว เตรียมตัว เตรียมตัวไปคลอดนะคะ วันนี้เมย์ก็เลยจะมาแนะนำบอกเล่าเล่าสู่กันฟัง เออ อะไรก็ว่าไปว่าเมย์เนี่ยจะเตรียมอะไรไปบ้างสำหรับการคลอดโดยสิ่งที่เมย์เตรียมไปเนี่ยจะเป็นแค่ของใช้ที่ตัวเมย์เนี่ยมองว่าจำเป็นเท่านั้น อะไรที่มันแบบไม่จำเป็นเมย์ก็ไม่เอาไปไร้สาระ เชิญสดับรับชม ไอ้ของใช้สำหรับการคลอดที่ว่าเนี่ยเมย์หมายถึงของใช้ทั้งหลายที่เมย์มองว่าควรจะนำไปที่โรงพยาบาลด้วยในวันที่เราจะคลอด ซึ่งการคลอดณที่นี้เอ่อข้าวของที่เมย์เตรียมเป็นข้าวของสำหรับกรณีคนที่จะคลอดธรรมชาตินะคะ ก็คือรอปวดท้องคลอด plan ของเมย์ก็คือไอ้กระเป๋าเหล่านี้ที่เมย์จะจัดไว้เนี่ยเมย์จะวางไว้ที่จุดหนึ่งหรือบางส่วนเนี่ยก็คือเอาขึ้นไปไว้บนรถเรียบร้อยแหละ พอถึงวันนั้นถ้าเมย์ปวดท้องเมื่อไหร่แม่ของเมย์ไม่ก็แม่บ้านเนี่ยจะมีหน้าที่ หยิบกระเป๋านี้ เอาขึ้นรถทันที แล้วก็พาเมย์ไปโรงพยาบาลอะไรใดๆ และของต่างๆเนี่ยจะแบ่งเป็นสอง category หนึ่งคือของสำหรับคุณแม่ และสองก็คือของสำหรับคุณลูกนะคะ แต่เรามาเริ่มต้นที่ของของคุณแม่ก่อน กระเป๋าใบนี้นี่ทาง Attitude Mom เขาส่งมาให้นะ น่ารักมาก เอ่อ ในหมวดของเอกสารก่อน อันนี้เมย์ก็ไปศึกษามาอีกทีเนาะ จริงตอนแรกก็คือแทบจะไม่ได้นึกถึงเลยอะลืมไปเลยอะเออ ถ้าเกิดเมย์ไม่ได้ไปดูตรงนั้นมาเมย์ก็คงลืมไปเลย ว่าควรจะนำสิ่งนี้ไป อย่างแรก สมุดฝากครรภ์ค่ะ อย่างของเมย์ก็คือเมย์ฝากกับโรงพยาบาลเวชธานีเขาก็จะมีสมุดฝากครรภ์มาเนาะ เออ เอาไปด้วยนะคะ สองก็คือสำเนาบัตรประชาชน เออ สักสองใบ สาม สำเนาทะเบียนบ้าน ก็สักสองใบ คือเมย์มองว่าอย่างละสองใบ เออ ไปก่อน ของเมย์เนี่ยคือเมย์ก็จะพกไปแค่ของเมย์เนาะ แต่ในกรณีของคุณแม่ที่มีคุณพ่ออยู่ข้างๆด้วย ก็ควรนำสำเนาบัตรประชาชนของคุณพ่อไปด้วยนะคะ แล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านเนี่ยก็คือเป็นสำเนาทะเบียนบ้านที่เราจะเอาลูกย้ายเข้าอ่ะ อืมให้เป็นสำเนานั้น แล้วก็กรณีที่ถ้ามีนะ ทะเบียนสมรสเอาไปด้วยนะคะ หมวดของเอกสาร ครบ ต่อมาข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัว ของใช้ส่วนตัวที่ว่าเนี่ยคือจริงๆอะถามว่าโรงพยาบาลเขาน่าจะมีให้ไหมเมย์ว่าก็น่าจะมี แต่ว่าตัวเมย์เนี่ยจะเป็นคนที่สบายใจกับการใช้ของตัวเองมากกว่า ของใช้ส่วนตัวที่ว่าก็อย่างเช่น ถุงอาบน้ำ พวกสบู่ แชมพู แปรงสีฟัน ยาสีฟันต่างๆสองก็คือผ้าอนามัย ผ้าอนามัยนี้สำคัญมาก อืม ต้องเอาไปด้วยนะคะ ซึ่งคุณแม่หลายๆคนเนี่ยแนะนำให้เป็นผ้าอนามัยแบบกางเกง สามก็หน้ากากอนามัย พวกแมส สเปรย์แอลกอฮอล์ ฉีดฆ่าเชื้อต่างๆ เพื่อความสะอาด เพื่อความสบายใจ สี่ก็เสื้อผ้าสำหรับวันกลับ โดยจะประกอบไปด้วย กางเกงใน ชุดชั้นในที่สามารถให้นมลูกได้ ชุดชั้นในให้นมลูกเนี่ย เมย์จะใช้เป็นของ Ban and Marmalade นะคะ Sponsored by พี่ลีเดียอีกแล้วนะคะ ชุดชั้นในที่ว่าให้นมลูกได้คือมันจะเป็นอย่างนี้ ปึ๊บ แกะ แล้วก็ให้นมลูกตรงนี้ นะฮะ โอ้ ชุดสำหรับใส่กลับสบายๆ แม่เมย์แนะนำว่าควรจะเป็นแบบอะไรที่แบบเป็นเดรสไปเลย ไม่ต้องกางกงกางเกงอะไรทั้งสิ้น เป็นเดรสสบายๆไปเลย ถ้าต้องการภาพถ่ายที่เลิศๆก็อย่าลืมเอาเครื่องสำอางไปด้วยนะคะและเมย์เอาเดรสไปแค่ตัวเดียว ชุดชั้นในกางเกงในสำหรับให้นมลูก แล้วก็เอ่อผ้าเช็ดตัวอะไรใดๆ ผ้าคลุมให้นมลูกก็ควรเอาไป ต่อมาก็จะเป็นเครื่องปั๊มนมกับถุงเก็บน้ำนมควรเอาไปนะคะ เครื่องปั๊มนมของเมย์นี่ sponsor by Attitude Mom นะคะ แต่ว่าขออนุญาตยังไม่รีวิว เพราะว่าก็ยังไม่ได้ลองใช้อะเนาะ พอได้ใช้แล้วอะไร เดี๋ยวค่อยมารีวิวว่ากันอีกที ก็ขอบคุณทาง Attitude Mom มากๆค่ะ หมดแหละ ของของคุณแม่มีเท่านี้พอ ไม่ต้องเยอะ ไอ้พวกสายชาร์จแบตโทรศัพท์อะไรต่างๆ ถ้าคิดว่าตอนเตียงปวดท้องมันจะไม่มีสติที่จะหันไปหยิบสายชาร์จแบตอะไรใดๆ เตรียมพวก power bank เอาไว้เลยก็ได้ เออ เมย์มองว่าเตรียม power bank ไว้ แล้วก็ค่อยให้คนที่บ้านกลับไปเอาสายชาร์จให้อีกทีอะไรก็ว่าไป ซึ่งเมย์เนี่ยก็ว่าจะเตรียม power bank เอาไว้เลย เรามาที่ของใช้สำหรับคุณลูกกันดีกว่าค่ะ ของใช้สำหรับลูกเนี่ยก็อย่างแรกเลยของใช้ส่วนตัวต่างๆ เหมือนกับที่แม่ต้องมีถุงอาบน้ำของลูก เสื้อผ้าสำหรับวันกลับอะไรต่างๆ แค่ว่าแม่กับลูกควรจะใช้ของแยกกัน อย่างสบู่ของเด็กกับสบู่ของผู้ใหญ่มันก็ต่างกันนึกออกปะคะ เพราะฉะนั้นเตรียมแยกเอาไว้เลย แต่ถ้าเกิดโอเคสบายใจที่จะใช้ของที่โรงพยาบาลก็โอเคใช้ แต่ตัวเมย์อ่ะคือก็ไม่เคยคลอดอะเนาะ เพราะฉะนั้นเมย์ก็ไม่รู้ว่าโรงพยาบาลเขาจะมีเตรียมให้เราอะไรขนาดไหน อืม เมย์ก็เลยมองว่าเตรียมเองเลยดีกว่า เพื่อความสบายใจ เกินดีกว่าขาด พวกสบู่เด็ก แชมพูเด็ก ครีมอะไรที่เด็กควรจะมีอะ สำลี cotton bud อะไรต่างๆ ที่มันต้องใช้ในการเช็ดลูกอะ อืม สำคัญมาก ส่วนเสื้อผ้าลูก เสื้อผ้าลูกสำหรับใส่กลับเนี่ย เมย์ห่อไว้แล้วอะ เอิ่ม ก็จะมีชุด ชุดหมีหนึ่ง ผ้าห่อตัวลูกหนึ่ง ผ้าอ้อมเนี่ยเมย์เอาไป สี่ผืนเลยอืมเพื่อความชัวร์แล้วก็ถุงมือคู่หนึ่งถุงเท้าคู่หนึ่งหมวกหนึ่งนี่คือชุดกลับ happy แค่นี้ก็พอแล้วก็ขวดนมค่ะ ขวดนมคุณลูก เอาขวดนมไปด้วยเมย์เอาไปแค่ประมาณสองขวดพอแล้วก็สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งมากๆก็คือคาร์ซีทสำคัญนะจ๊ะและอย่างสุดท้ายก็คือผ้าอ้อมสำหรับ newborn นี่เมย์ก็เตรียมไปทั้งอันเลยนี่คือกระตะกร้าใส่ของลูกแล้วก็แพมเพิร์สก็ กระเป๋าของคุณแม่ เท่านี้ก็พอแล้วนี่เมย์กำลังพูดถึงแค่ของใช้จำเป็นสำหรับการนำไปโรงพยาบาลในวันที่เราคลอดนะคะซึ่งเมย์มองว่าเท่านี้พอไม่ใช่ของใช้ที่บ้านหลังจากคลอดนะอันนี้คือไม่พอนะถ้าเกิดมีแค่นี้คือไม่พอนะจ๊ะแล้วตอนนั้นตอนเนี้ยเมย์มีก็คือที่ที่เตรียมไว้ที่มองว่าโอเคครบแล้วเนี่ยก็คือเท่านี้แต่ถ้าเกิดว่าคุณแม่หรือพี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่ดูอยู่เนี่ยมองว่ายังไม่พอมีอะไรอยากจะแนะนำเมย์เพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะจะรู้สึกขอบคุณมากๆเพราะเมย์ก็ไม่อยากให้มันขาดอืมอย่างที่บอกอะ เกินดีกว่าขาดก็อีกไม่นานแล้วเนาะทุกคนก็จะได้เจอกับโนราและโนราของแม่ก็ฝากทุกคนติดตามผลงานในภายภาคหน้าด้วยนะคะวันข้างหน้าก็ว่าจะทำคลิปกับลูกนั่นแหละค่ะดูพัฒนาการของลูกไปด้วยกันโตไปด้วยกัน เอาใจพี่เลี้ยงออนไลน์ทั้งหลายเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกันด้วยนะคะ ขอบคุณ มากค่ะ